สนับสนุนโดยคัดสรรจากวัตถุดิบคุณภาพคงรสชาติต้นตำรับน้ำแกงพร้อมปรุงรอยไทยใครทำก็อร่อย
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ Stop Loss ในช่วงภาคเย็นวันนี้นะคะ กับหมวย THANAWAN PANTHACHOT ค่ะ ตามติดดัชนีหุ้นไทยในวันที่ 2 ของการซื้อขาย SET Index ไทยในปี 2558 กันต่อนะคะ หลังจากที่เมื่อวานนี้วันแรกเราเห็นแล้วนะคะ ว่าเปิดปุ๊บนั้นก็มีแรงเทขายออกมาค่ะ วันนี้ก็เช่นกันนะคะ แรงเทขายยังไม่สะเด็ดน้ำนะคะ ยังคงมีแรงกดดัน SET Index ไทยจากแรงเทขายหุ้น Big Cap นะคะ โดยเฉพาะในกลุ่มของพลังงาน ตามทิศทางของราคาน้ำมันในตลาดโลกที่ยังคงมีสัญญาณของการปรับตัวลดลงอย่างต่อเนื่องหา bottom ยังไม่ได้นะคะ ในขณะที่กลุ่มของธนาคารพาณิชย์ก็ได้รับแรงกดดันด้วยเช่นกันค่ะ เราก็เลยเห็นภาพของดัชนีนาทีแรกที่เปิดทำการซื้อขายเซ็ตนั้น ย่อตัวลงมาติดลบถึงตัวเลข 2 หลักนะคะ หลังจากนั้นแกว่งตัวอยู่ระหว่างวันอยู่ในแดนลบตลอดค่ะเรามาดูกันค่ะจุดที่เซ็ตนั้นลงไปลึกที่สุดในระหว่างวันนะคะ คือติดลบลงไปถึง 24 จุดนะคะ ก่อนที่จะค่อยๆฟื้นขึ้นมาค่ะ จนล่าสุดนั้นตัวเลขติดลบ 5.90 จุดนะคะ รอตลาดนิ่งๆอีกนิดนึงนะคะส่งตัวที่ระดับ 1,477.35 จุดค่ะ มูลค่าการซื้อขายเริ่มที่จะกลับเข้ามาคึกคักอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ 43,000 ล้านบาทค่ะ ส่วน5อันดับหลักทรัพย์ K-Bank ลงไป 2% ตามติดด้วยตัวของปตท.บวกสวนเซ็ตขึ้นมาได้ 2% นะคะ KTB ย่อ 2% ค่ะ และ True Corporation นะคะ บวกขึ้นมาไม่ถึงเปอร์เซ็นต์ยืน 11 บาท 60 สตางค์และ SCB ลงไป 2% ค่ะ นี่เป็นภาพของตัวเลขดัชนีในวันนี้นะคะ จริงๆแล้ว มีแรงดันซื้อสวนขึ้นมาทำให้การลดช่วงลบนั้นเกิดขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นจุด bottom จะเกิดขึ้นในวันนี้เลยหรือเปล่านะคะ หรือว่าพรุ่งนี้เซ็ตยังคงจะมีโอกาสปรับฐานนะคะ เดี๋ยวเราจะไปพูดคุยกันกับนักวิเคราะห์ค่ะ อยู่ในสายกับเราตอนนี้นะคะ ท่านเป็นนักเทคนิคตราสารทุนและตราสารอนุพันธ์ของบริษัทหลักทรัพย์ CIMB นะคะ เราจะไปพูดคุยกับคุณธีรศักดิ์ธนวรากุลค่ะ คุณธีรศักดิ์สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีปีใหม่นะคะ
สวัสดีพี่แม่ครับ
ค่ะ เปิดมาเซ็ตก็ร่วงติดต่อกัน 2 วันทำการเลยค่ะ แล้วก็วันนี้เองนะคะ ลงไปถึง 24 จุด ก่อนที่จะค่อยๆ rebound ขึ้นมาแต่ยังอยู่ในแดนลบนะคะ คุณธีรศักดิ์มองยังไงคะ มองว่าแรงขายสะเด็ดน้ำหรือยัง หรือจริงๆแล้วเราอาจจะเห็นจุด bottom ไปแล้วคะ
คือในแง่ของแรงขายจริงๆแล้วยังไม่ confirm นะครับว่า bottom เนี่ยผ่านไปหรือยังนะครับเพียงแต่ว่าในแง่ของแนวรับสำคัญนะครับวันนี้ที่
ค่ะ
1,460 จุดนะครับหลังจากที่หลุดเส้นค่าเฉลี่ย 200 วันนะครับที่ 1,500 จุดลงมาเนี่ยผมคิดว่า 1,460 เริ่มเห็นแรงซื้อที่น่าสนใจเกิดขึ้นนะครับผมเพราะนั้น ถ้ามีการย่อลงนะครับในช่วงสัปดาห์นี้นะครับผมคิดว่า 1,460 จุดเนี่ยน่าจะเป็นจุดซื้อที่ดีนะครับสำหรับคนที่ยังไม่ได้ซื้อ ในช่วงในวันนี้นะครับคิดว่าถ้าเห็นอีกสักครั้งหนึ่งผมว่าไม่ควรพลาดแล้วเพราะว่าสิ่งที่เราเห็นวันนี้ก็คือการดีดตัวที่ค่อนข้างดีนะครับที่ระดับ
ค่ะ
1,460 ซึ่งเป็นแนวรับสำคัญของกรอบแนวโน้มขาขึ้นครับผม
ค่ะคือ1460นี่เป็นแนวรับอะไรคะทำไมถึงดูเป็น strong support เหลือเกิน
ถ้ายังจำกันได้นะครับในแง่ของกรอบแนวโน้มขาขึ้นที่ผมเคยเอาชาร์ตให้ดูนะครับ
ค่ะ
1,450 เมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับในต้นปีนี้เนี่ยมันยกระดับขึ้นมาเป็น 1,460 จุด ซึ่งตัวของ SET Index เนี่ยลงไปทดสอบนะครับแล้วก็มีการตีกลับขึ้นมาได้นะครับซึ่งเป็นสัญญาณในแง่ของการฟื้นตัวทางเทคนิคที่น่าสนใจมากครับผม
ค่ะแต่ว่ายังไม่สามารถ confirm ได้นะคะว่าจะเป็น bottom ของรอบนี้หรือเปล่านะคะ
ถ้าจะให้ confirm จริงๆนะครับ SET Index เนี่ยจะต้องกลับขึ้นมาเหนือเส้น 200 วันให้ได้นะครับก็คือระดับ 1,500 จุด จึงจะ confirm ได้ว่า 1,460 จุดเนี่ยเป็น bottom ของรอบนะครับซึ่งอาจจะไกลไปนิดนึงเพียงแต่ว่าในแง่ของความเสี่ยงเนี่ยผมคิดว่าการลงมาทดสอบ 1460 เนี่ยถ้าไม่มี rebound เกิดขึ้นนะครับผมว่านักลงทุนส่วนใหญ่ที่เทขายเนี่ยอาจจะมองว่า SET Index น่าจะต่ำกว่า 1,400 ลงไปเลย ซึ่งในแง่ของ มุมมองส่วนตัวของผมคิดว่าต่ำกว่า 1,400 เนี่ยโอกาสมีค่อนข้างน้อยนะครับถ้าไม่มีปัจจัยลงแบบรุนแรงเกิดขึ้นนะครับผม
ค่ะถ้าเราจำกันได้ในปีที่แล้วนะคะคุณธีรศักดิ์ก็ประเมิน SET Index ค่อนข้างจะแม่นยำเลยทีเดียวนะคะมองว่าในช่วงต้นปีจะเป็นจุดต่ำสุดของปีแล้วก็จะค่อยๆฟื้นตัวปีนี้มองยังไงคะแล้วก็กรอบดัชนีปีนี้มองยังไงคะ
อย่างที่เคยเรียนไปนะครับสิ่งที่ต้องระวังนะครับแล้วก็ยังเฝ้าระวังอยู่นะครับเพราะว่ายังไม่หมดสัปดาห์แรกเลยนะครับตัวของแรงขายของนักทุนสถาบันที่เกิดจากตัวของ LTF ที่ครบกำหนดนะครับวันนี้ที่ย่อลงไปแรงก็น่าจะเป็นแรงขายของนักทุนสถาบันนะครับเพราะนั้นอยากให้จับตาอีก 1-2 วันนะครับก็คือวันพรุ่งนี้กับ วันพฤหัสนะครับถ้าตัวของนักทุนสถาบันยังมีแรงขายออกมาต่อเนื่องก็คือเป็น net sell นะครับของนักทุนสถาบันเนี่ยอาจจะต้องระวังนิดนึงในแง่ของการไล่ซื้อถ้าตัวของ SET Index เนี่ยฟื้นตัวนะครับเพราะว่าอาจจะมีความกังวลในแง่ของนักทุนสถาบันนะครับยังขายไม่หมดนะครับผม
ค่ะเพราะฉะนั้นเองก็ยังคงมีความผันผวนอยู่นะคะ
ยังมีอยู่ครับเพียงแต่ว่าถ้าสมมุติว่าในช่วงวันสองวันนี้นะครับนักทุนสถาบันไม่ได้มี
ค่ะ
net sell เยอะๆนะครับอาจจะมี net sell แค่ 400-500 ล้านผมว่าตรงนั้นเนี่ยเป็นการ confirm ได้เลยว่าจุดต่ำสุดที่ 1,460 จุดผ่านไปเรียบร้อยแล้วครับ
ค่ะเพราะฉะนั้นเราต้องไปจับตาดูสัดส่วนการซื้อขายของนักลงทุนรายกลุ่มนะคะถ้าหากว่าสถาบันเริ่มมี net sell ที่น้อยลงอาจจะเป็น bottom นะคะก็คือว่ารอบนี้อาจจะขายสะเด็ดน้ำแล้วนะคะแต่ทีนี้มาดูกรอบดัชนีทั้งปีกันบ้างทาง
ใช่ครับ ถูกต้องครับ
CIMB มองยังไงคะด้านบนด้านล่างมีความห่างกันขนาดไหนคะ
ในแง่ของ เป้าหมายนะครับในแง่ของปัจจัยพื้นฐานนะครับให้เป้าหมายปีนี้เอาไว้นะครับที่ 1,610 จุดนะครับเป็น
ค่ะ
target price นะครับของทางบล. CIMB นะครับก็คิดว่ายังมีโอกาสขึ้นไปทดสอบนะครับแล้วก็ในแง่ของจังหวะเนี่ยผมยังคาดหวังนะครับการ
ค่ะ
ขึ้นนะครับของ SET Index ในช่วงไตรมาสที่ 1 หรือไตรมาสที่2เนี่ยมีโอกาสกลับขึ้นไปนะครับทดสอบ 1,650 จุดเลยนะครับเพียงแต่ว่าอาจจะต้องใช้เวลาหน่อยแล้วก็ในแง่ของความเสี่ยงในต้นเดือนนี้เนี่ยผมคิดว่าถ้าสมมติว่าเราทนกับแรงขายได้นะครับผมว่าจุดต่ำสุดน่าจะอยู่ในช่วงนี้แหละครับ
คือต้นปีแบบนี้เลยเหมือนปีที่แล้วเลยนะคะ
คาดหวังเป็นอย่างนั้นครับผมคาดหวังเป็นอย่างนั้นครับ
ค่ะ เหมือนปีที่แล้วที่เราเห็นต้นปี 1,200 กว่าแล้วก็ไม่ซื้อกันอันนั้นคือ bottom สุดๆแล้วนะคะ
ครับใช่ครับผม
ค่ะ ค่ะ 1,600 นี่เป็นการคาดการณ์บนกำไรของปี 2558 นี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับถูกต้องครับ
ค่ะแล้วถ้าหากว่าเราคาดการณ์ในปี 59 แล้วคะเรายังพอจะมี upside จาก 1,600 ขึ้นไปขนาดไหนคะ
เราทีละปีดีกว่าครับอย่าเพิ่งมองไปปีหน้าเลยครับผมเพราะว่ามอง58นี่ก็คือทั้งปีนะครับผมยังไม่ต้องมองไปถึง59หรอกครับ
ค่ะ ค่ะถ้าอย่างนั้นเรามองที่ 1,600 ต้นๆก่อนละกันนะคะบวกลบนะคะ
นะครับให้กลับขึ้นมาเหนือ 1,500 ได้ให้สวยๆก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวผมว่าตลาดเนี่ยมันจะเริ่มเซ็ตตัวนะครับแล้วก็อย่างน้อยความคาดหวังในแง่ของการลงทุนในโครงสร้างพื้นฐานนะครับที่รัฐบาลอาจจะมีโปรเจกต์ในการกระตุ้นเศรษฐกิจนะครับในช่วงครึ่งปีแรกเนี่ยผมว่าตรงนั้นจะเป็นความหวังหลักเลยถ้าสมมติว่าตัวนี้ไม่เกิดเนี่ยความเสี่ยงของเศรษฐกิจมันจะเพิ่มขึ้นเพราะฉะนั้นผมคาดหวังว่าตัวของในช่วงครึ่งปีแรกเนี่ยน่าจะเห็นสัญญาณที่ชัดเจนในเรื่องของตัว
ค่ะ
โครงสร้างพื้นฐานนะครับน่าจะมีโอกาสที่จะเปิดประมูลแล้วก็มีอะไรที่ชัดเจนมากขึ้นครับผม
ค่ะอย่างนี้ควรจะต้องโฟกัสหุ้นกลุ่มไหนคะ
ในแง่ของตัวหุ้นนะครับวันนี้สิ่งที่เราเห็นนะครับก็คือตัวของปตท.นะครับ
ค่ะค่อนข้างจะสวนนะคะ
ทดสอบแนวรับนะครับที่314แล้วก็308นะครับ
ค่ะ
การบวกสวนของปตท.ผมคิดว่าตรงนี้เนี่ยยังสามารถเข้าซื้อได้นะครับเพราะว่าในแง่ของการปรับตัวลดลงของปตท.เนี่ยถูกกดดันจากเรื่องของราคาน้ำมันนะครับเพียงแต่ว่าปตท.เนี่ยอย่างที่เคยเรียนไปก็คือได้ผลบวกจากเรื่องของการปฏิรูปพลังงานนะครับซึ่งปตท.เนี่ยไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับก็ได้กำไรเพิ่มอย่างน้อยๆเนี่ย ประมาณ8บาท9บาทละนะครับถ้าสมมติว่ามีการปฏิรูปแบบเต็มที่นะครับเพราะนั้นตัวของปตท.ที่ย่อลงมาเนี่ยผมยังดูว่าเป็นจังหวะซื้อนะครับแล้วก็ถ้าลงมาผมขอซื้อเพิ่มนะครับในตัวของปตท.เลยครับผม
ค่ะก็มองตัว PTT เป็นเด่นสุดนะคะปีนี้ถึงแม้ว่าแนวโน้มราคาน้ำมันในตลาดโลกนี่ยังมีการคาดการณ์กันว่าเอ๊ะน่าจะลงอีกอย่างนี้ไม่กดดันเหรอคะคุณธีรศักดิ์คะซื้อพอจะดอยไหมคะ
ถูกต้องครับ ในแง่ของราคาน้ำมันนะครับจากความรู้สึกส่วนตัวเลยนะครับผมว่าน้ำมัน50เหรียญเนี่ย เราเคยใช้กันช่วงประมาณ100เหรียญผมว่าตรงนี้เนี่ยผมคิดว่าในแง่ของผู้บริโภคเองผมว่า ผลบวกเนี่ยหรือว่าในแง่ของความรู้สึกเนี่ยมันไม่ได้แตกต่างจากช่วงที่ อยู่ในระดับราคาที่แพงๆเลยนะครับเพราะนั้นผมคิดว่าราคาน้ำมันที่ต่ำกว่า50เหรียญเนี่ยในสักประมาณไตรมาสที่1ผมว่าน่าจะกลับขึ้นมาแถวๆ60หรือว่าเหนือหรือว่ากลับขึ้นไปแถวๆ70เหรียญเนี่ยมีโอกาสนะครับเพราะว่า50เหรียญผมคิดว่าตรงนี้เนี่ยมันถูกมากๆนะครับในแง่ของการบริโภคของประชาชนทั่วไปเลยครับผม
ค่ะ ค่ะถ้าอย่างนั้นคุณธีรศักดิ์มองในเชิงเทคนิคเชิงกราฟที่สักนิดหนึ่งแล้วกันนะคะสำหรับตัวของ PTT เองสมมติว่าใครที่ติดอยู่นะคะติดดอยอยู่สูงๆหน่อยอะค่ะแล้วถ้าเกิดมองโอกาสในการซื้อเราจะซื้อในจังหวะนี้เพื่อเป็นการที่จะถัวเฉลี่ยให้ต้นทุนลงมาไหมคะ
ครับ คือต้องเข้าใจก่อนนะครับตัวของปตท.เนี่ยถ้าเรามีต้นทุนเกินระดับ360หรือว่า380นะครับราคาที่ประมาณ320เนี่ยถัวเฉลี่ยแล้วผมคิดว่า rebound ขึ้นไป360หรือว่า350เนี่ยเราสามารถขายได้นะครับซึ่งการย่อลงมาถึง310หรือว่า308ในช่วงเช้านี้ผมว่าถ้าไม่ซื้อตรงนั้นหรือว่าไม่ได้ weight ตรงนั้นนี่น่าเสียดายมากนะครับเพราะว่าเป็นราคาที่ลงไปในช่วง low เดิมที่มี panic sell ในช่วง เดือนธันวาที่ผ่านมานะครับซึ่งผม
ค่ะ
มองว่าตรงนั้นเนี่ยเป็น bottom ของตัวปตท.เลยนะครับ
ค่ะแล้วตัวอื่นๆล่ะคะในกลุ่มของครอบครัวปตท.สผ.เอยหรือว่า Global Chemical เอย
สผ. ยังขอหลีกเลี่ยงก่อนนะครับเพราะว่าในแง่ของราคาน้ำมันเนี่ยมันเป็นลักษณะของราคาของปตท.สผ.เนี่ยมันจะเคลื่อนไหวไปตามทิศทางเดียวกับราคาน้ำมันเพราะนั้นถ้าสมมติว่าเราติดสผ.อยู่นะครับผมคิดว่าอาจจะเป็นสวิตช์นะครับเข้าไปถือปตท.แทนน่าจะดีกว่านะครับ
ค่ะแสดงว่าก็คือความเสี่ยงของน้ำมันที่ยังจะมีโอกาสลงในตลาดโลกก็ยังมีนะคะแล้วก็สผ.
ใช่ครับ
เองก็อาจจะกดดันด้วยนะคะเพราะฉะนั้นตัวสผ.เองอาจจะต้องหลีกเลี่ยงนิดหนึ่งนะคะตัว
ยังถูกกดดันได้ครับ
PTTGC ล่ะคะตัวนี้ก็ลงมาเยอะเหมือนกันนะคะ
GC น่าสนใจนะครับสำหรับ GC ก็คือการย่อในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาจากช่วงสิ้นปีนะครับตัวของ
ค่ะ
GC เริ่มมีสัญญาณการดีดตัวนะครับที่โลเดิมนะครับซึ่งไม่ได้ทำจุดต่ำสุดใหม่เกิดขึ้นเลยนะครับแล้วก็รวมไปถึงตัวของท็อปเองนะครับที่ประมาณ
ค่ะ
42-43 บาทเนี่ยเราเริ่มเห็น การเข้าซื้อนะครับที่น่าสนใจนะครับซึ่งเป็นลักษณะของการ ทดสอบ จุดต่ำสุดเดิมของเขานะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยผมคิดว่าในแง่ของสัญญาณทางเทคนิคเนี่ยเริ่มมีความพยายามที่จะทำให้ตัวของ GC หรือว่าตัวท็อปเองนะครับ มีโอกาสที่จะ ทำเป็นลักษณะของการทดสอบจุดต่ำสุดเดิมแล้วก็ไม่ได้ทำโลใหม่เพราะนั้นถ้ามีการดีดตัวเกิดขึ้นนะครับปตท. GC ในรอบนี้อาจจะมี57 หรือ 58 ให้เราเห็นนะครับแล้วก็ตัวท็อปเองนะครับที่รอบที่แล้วเนี่ย ดีดตัวขึ้นไปทดสอบ 45 บาทนะครับรอบนี้อาจจะมีโอกาสที่จะขยับขึ้นไปได้ถึงประมาณ 47 ถึง 48 บาทก็มีโอกาสกลับขึ้นไปได้ครับ
ค่ะแล้วหุ้นเด่นในปี 2558 นี้ทางบริษัทหลักทรัพย์ CIB โฟกัสไปที่กลุ่มไหนพิเศษไหมคะ
จะมีตัวของกลุ่ม ท่องเที่ยวนะครับแล้วก็ตัวของโรงแรมนะครับที่ยังคิดว่ายังโรงพยาบาลนะครับที่ยังเป็น
ค่ะ
top pick ที่น่าสนใจอยู่นะครับก็คือตัวของ
ค่ะ
BGH นะครับ
ค่ะโรงพยาบาลกรุงเทพนะคะ
มิ้นนะครับ ใช่ครับจะเป็น top pick ของทาง CIMB ครับผม
ค่ะได้ค่ะสุดท้ายนี้ย้ำกลยุทธ์ทิ้งท้ายนิดนึงนะคะสำหรับจังหวะของการลงทุนในปีนี้เราควรที่จะต้องลงทุนแบบไหนคะเราต้องเล่นตามกรอบอีกไหมคะเพราะว่ากลัวตลาดจะผันผวนเหมือนปีที่แล้วนะคะ
คือในแง่ของ ภาพรวมนะครับผมยังคิดว่าการที่ SET Index ย่อลงมานะครับในช่วงต้นปีเนี่ยมันเกิดจากแรงกดดันนะครับของนักลงทุนภายในประเทศที่เรื่องของตัว LTF เนี่ยครบกำหนดนะครับส่วนแรงขายของนักลงทุนต่างประเทศเองผมคิดว่าไม่น่ากังวลเท่าไหร่เพราะว่าเท่าที่ดูตัวเลขเนี่ยเหลืออีกไม่เยอะนะครับถึงแม้ว่าจะมีแรงขายเกิดขึ้นต่อเนื่องเนี่ยแต่ผมคิดว่าถ้า
ค่ะ
หุ้นไม่ลงนะครับนักลงทุนต่างประเทศที่เป็น net sell เนี่ยผมคิดว่าเขาพร้อมที่จะเป็นลักษณะของการ cover short นะครับหรือการซื้อคืนนะครับหลังจากที่มีการขายออกมาค่อนข้างแรงก่อนหน้านี้นะครับซึ่งผมคิดว่าถ้ามีการดีดกลับเกิดขึ้นหรือว่านักลงทุนสถาบันเนี่ยขายเสร็จแล้วตลาดหุ้นไทยน่าจะมีการดีดตัวแรงๆให้เราเห็นครับผม
ค่ะได้ค่ะวันนี้ต้องขอบพระคุณคุณธีรศักดิ์มากๆเลยนะคะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณธีรศักดิ์ธนวรากุลนะคะนักเทคนิคตราสารทุนและตราสารอนุพันธ์ของบริษัทหลักทรัพย์ CIMB ค่ะประเมินนะคะว่าที่ระดับ 1,460 จุดนะคะซึ่งเมื่อเช้า SET Index ลงไปต่ำสุดคือระดับ 1,459 จุดนะคะถือว่าเป็น strong support ที่สำคัญค่ะเพราะว่าเป็นตัวเส้นแนวโน้มขาขึ้นของ SET Index ไทยนะคะเพราะฉะนั้นลงไปทดสอบในบริเวณนี้ถ้าเซ็ตยังคงไม่หลุดเทรนขาขึ้นยังคงเป็นขาขึ้นนะคะก็จะมีความมั่นใจแล้วก็มีแรงซื้อเข้ามาในบริเวณนี้ซึ่งเราก็เห็นนะคะว่าพอไปทดสอบปุ๊บเนี่ย 1,459 มีแรงซื้อทันทีนะคะแล้วก็พยายามที่จะทะยานดันขึ้นมาค่ะเพราะฉะนั้นต้องจับตารอดูนะคะแรงขายจากนักลงทุนสถาบันค่ะว่าจะกระหน่ำขาย LTF กันสะเด็ดน้ำวันไหนนะคะก็ดูได้ว่าเขาจะขายเป็นตัวเลขที่ติดลบน้อยลงน้อยลงจนเหลือหลักเพียงแค่หลักร้อยล้านนะคะก็จะถือว่าเริ่มที่จะสะเด็ดน้ำอาจจะทยอยสะสมหุ้นได้นะคะเพราะฉะนั้นจับตาแล้วก็รอจังหวะในการทยอยซื้อนะคะส่วนภาพเป้าของดัชนีปีนี้ยังคงมองที่ระดับ 1,600 บวกลบนะคะกลุ่มที่น่าจะลงทุนได้ก็จะเป็นกลุ่มของโรงพยาบาลและก็การท่องเที่ยวนะคะส่วนกลุ่มของพลังงานเองนะคะถ้ามาเทียบกันจริงๆความเป็นไปได้ของราคาน้ำมันในตลาดโลกก็อาจจะมีโอกาสที่จะลงได้อีกถึงแม้ว่าหลายคนจะพูดว่าเอ๊ะลงมาขนาดนี้เนี่ยถือว่าลงมาในบริเวณที่ต้นทุนการผลิตนั้นถือว่าอยู่ในระดับนี้เลยทีเดียวนะคะอาจจะทำให้ราคาเป็นบอททอมหรือยังแต่ก็ยังไม่มีใครสามารถพิสูจน์ได้นะคะว่าจริงๆแล้วต้นทุนการผลิตจะอยู่ในระดับนี้จริงหรือไม่ราคาน้ำมันอาจจะมีโอกาสลงไปได้ลึกมากกว่านี้เพราะฉะนั้นที่ต้องหลีกเลี่ยงคือตัวของ PTTEP หรือปตท.สผ.นั่นเองนะคะถ้าหากว่าใครมีติดอยู่อยากจะสวิปจริงๆก็แนะนำไปเข้าตัวของปตท.ตัวแม่เองนะคะเพราะว่าปตท.ตัวแม่นั้นก็มีรายได้จากหลากหลายบริษัทลูกนั่นเองนะคะส่วน ตัวของปตท.ตัวแม่นั้นถ้าหากว่าใครติดอยู่จะซื้อในบริเวณที่300 ต้นๆ rebound ขึ้นมาประมาณ360 ถือเป็นจังหวะขายก่อนค่ะนี่เป็นการกำหนดกลยุทธ์การลงทุนนะคะสำหรับทางบริษัทหลักทรัพย์ CIMB ในช่วงภาคเย็นวันนี้ค่ะคุณผู้ชมคะเดี๋ยวเราจะไปพักโฆษณากันก่อนสักครู่นะคะเดี๋ยวช่วงหน้าค่ะเราจะกลับมาฟังมุมมองของบริษัทหลักทรัพย์ไอรากันค่ะ
จะเกิดอะไรขึ้นเมื่อเซียนหุ้นเซียนลงทุนและเซียนโหนมาเจอกัน Nation TV และวิทยุ Nation เชิญคุณร่วมหาคำตอบใน Exclusive Talk พาดวงส่องหุ้น เล็งลงทุนปี 58 พบกวีชูกิจเกษม สุวิจักษ์ศรีอาริ และฟองสนานจอมอนจันทร์ 21-22 กุมภาพันธ์ 2558 สำรองที่นั่งผ่าน Facebook /Nation Radio Fanpage สอบถามเพิ่มเติม 023383681-2